จริง ๆ แล้วคุณไม่ได้ขาดไอเดีย แต่คุณแค่ไม่กล้าเริ่มสักที เพราะวันนี้นะป๊อปได้คำถามใช่ไหมมีคอมเมนต์ที่ถามมาว่า ถามจริง ๆเถอะครูที่มาบอกให้คนทำโน่นนี่นั่นเนี่ยทำได้หรือยัง จริงๆผลลัพธ์เนี่ยอยู่ในรีวิวนะคะ หน้าช่องมีผลลัพธ์ของนักเรียน ป๊อปไม่ได้ทำคนเดียวค่ะ ป๊อปพานักเรียนทำที่มีผลลัพธ์แล้วไม่รู้กี่ร้อยคน เพียงว่ามันก็มีค่ะ ป๊อปบอกเลยตรงนี้เราไม่ได้มโนนะคะ ผลลัพธ์100คนทำได้จริง มันไม่ใช่ทั้ง100คนหรอกค่ะ มันก็จะมีคนที่ไม่ได้ อันนี้คือเป็นเรื่องจริงค่ะ สัจธรรมสัจจริงๆอ่ะ คน100คนไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนกันทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกคนทำแล้วคุณ success แต่มันมีคนทำแล้ว success ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า เอ้ย ไอที่ป๊อปเอามาบอกหรือว่าพาทำเนี่ย มันมีผลลัพธ์แล้วไหม ก็ดูที่หน้าเพจได้เลย ป๊อปแปะรีวิวไว้ให้คุณอยู่นะ แต่ที่แน่ๆป๊อปจะบอกว่าเพจเราไม่ได้ขาดไอเดียแน่นอน ป๊อปเอาไอเดีย ทำไมป๊อปต้องมาบอกให้ทำอันนั้นสิ ทำอันนี้สิ มีไอเดียอันนั้นอันนี้ เพราะยังมีคนอีกเป็นล้านคนที่คุณเห็นไอเดียแต่คุณทำไมไม่ทำสักทีล่ะ เพราะคุณกลัวใช่ไหม เพราะคุณกังวลใช่ไหม เพราะคุณไม่กล้าเริ่ม เพราะคุณไม่รู้ว่าเริ่มไปแล้วเนี่ย คุณจะกำไรหรือขาดทุน แต่สิ่งหนึ่งที่ป๊อบบอกคุณได้เลยว่า ถ้าคุณไม่เริ่มคุณก็ไม่รู้ค่ะ ว่ามันจะกำไรหรือมันจะขาดทุน และข้อดีข่าวดีคือเริ่มจากการศึกษา คุณลงทุนกับการศึกษาของตัวเอง สิ่งหนึ่งที่คุณได้แน่นอนคือคุณไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนเรื่องอะไร คุณพัฒนาขึ้นแน่นอนค่ะ ในทุกการเรียนรู้ไม่ว่าคุณจะจ่ายตังค์หรือคุณจะเรียนฟรี เมื่อคุณจ่ายเวลานั้นไปแล้ว สิ่งที่คุณได้แล้วมันจะติดตัวอยู่ในสมองคุณคือความรู้ ความรู้ไม่หายไปไหนค่ะ เทคนิคคุณเพิ่มขึ้นแน่นอนในทุก skill อยู่ที่ว่า skill นั้นหรือไอ้ที่คุณเรียนอันนั้นน่ะ มันคือเรื่องอะไร บางเรื่องมันอาจจะยังไม่ success ออกมาเป็นผลลัพธ์เป็นตัวเงินจับต้องได้ แต่สิ่งที่คุณได้คือคุณรู้ how to คุณรู้ว่าคุณทำอะไรต่อ คุณรู้คุณติดตรงไหน ถ้าคุณไม่ลงมือทำเลย คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณติดตรงไหน ถ้าคุณไม่ลงมือทำเลย คุณจะไม่รู้เลยว่าขั้นตอนมันไปยังไงต่อ ถ้าคุณไม่ลงมือทำเลย คุณจะไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วคุณจะทำกำไรยังไง เพราะบอกเลยทุกๆการเรียนรู้ค่ะ มันได้กำไรแน่นอน แต่คุณแค่จะต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกทางถูกจริต ถ้าอันเนี้ยเลือกแล้วมันไม่ใช่จริตแค่ต้องเปลี่ยน เลือกแล้วมันดูเหนื่อยจังเลยทำไมฉันทำยากจังเลยเพราะคุณเริ่มเครียดแสดงว่าไม่ใช่จริตแล้วชิ้นแรกมันไม่สนุกแสดงว่าชิ้นที่2ที่3ที่4คุณก็อาจจะไม่สนุกโอเคป่ะคุณแค่ได้การเรียนรู้ในชิ้นนั้นว่าชิ้นนั้นมันไม่ใช่เวของฉันแสดงว่าอันเนี้ยฉันผ่านฉันไปชิ้นถัดไปเพราะถ้าคุณไม่ทำชิ้นที่1คุณจะไม่รู้เลยว่าชิ้นที่2มันไปต่อได้ไหมชิ้นที่3มันจะโอเคหรือเปล่า แต่ถ้าคุณทำชิ้นที่1มันใช่เฮ้ยสนุกเว้ยเฮ้ยมันขายได้เว้ยไปต่อนะคุณจะได้ชิ้น2แต่ถ้าคุณทำชิ้นที่1แล้วมันไม่ work โอ้มันทำยากจังมันเหนื่อยจังฉันรู้สึกแบบกว่าจะเสร็จ1ชิ้นสิ่งที่คุณได้คือโอเคอันนี้ไม่ใช่ way ฉันฉันจะได้ไม่เสียเวลาทำต่อแต่ถ้าคุณดันทำต่อแล้วคุณก็รู้สึกว่าชิ้นแรกฉันเหนื่อยขนาดนี้ชิ้นที่2โอเคฉันอดทนแล้วฉันทำต่อแล้วพอชิ้นที่3คุณอดทนต่อไปแล้วคุณก็เครียดลงเครียดลงเครียดลงเรื่อยๆคุณอาจจะมาผิดทาง คุณไม่ได้ขาดไอเดียค่ะเพราะว่าไอเดียเนี่ยป๊อปรับรองว่าที่ช่องเนี่ยมีไอเดียให้คุณเป็นร้อยไอเดียแต่แค่คุณยังไม่ลงมือทำเท่านั้นเองถ้าคุณไม่ชัวร์ไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามันทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้ว่ามันทำจริงอ่ะคุณก็นั่งดูไปก่อน คุณดูไปก่อนค่ะคุณดูไปเลยค่ะดูผลลัพธ์ของทั้งป๊อปของทั้ง นักเรียน จนคุณมั่นใจค่ะคุณแค่เสียเวลาเท่านั้นเองโอเคไหม แต่เอาเป็นว่าความกล้าแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะคุณค่อยๆขยับก็ยังดีโอเคป่ะความกล้ามันไม่ใช่มาถึงปึ้งแล้วคุณเททั้งหมดหน้าตักที่คุณมีคุณแค่ค่อยๆต้องเริ่มต้นค่ะถ้าคุณยังกลัวแล้วคุณไม่รู้คุณจะติดตรงไหนไม่รู้จะเริ่มยังไง1 2 3 4คุณทักมาหาที่นี่โอเคป่ะทักมาหาป๊อปได้เลยทุกอันที่ป๊อปเอามาแชร์เอามาบอกมันผ่านจากการที่ป๊อปลงมือทำมาแล้วแต่จุดหรือ way ของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะถ้าคุณไม่อยากไม่อยาก test ไม่อยากลอง คุณก็จะไม่รู้ว่าอันไหนที่มัน ใช่มันคือ way ที่ทำให้คุณได้เงิน แต่ถ้าใจหนึ่งคุณอยากลองแต่อีกใจหนึ่งคุณกลัวจะไม่รอดสิ่งที่ง่ายที่สุดคือคุณเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆเหมือนที่บ๊อบเอา Apple Watch Wallpaper มาฝาก เนี่ยเอาให้ดูฉันขายได้แล้วพวกเธอฉันขายได้2โหลดแล้วอ่ะให้ดูเลย Apple Watch Wallpaper ของฉันภาคภูมิใจมากว่าฉันเงียบๆเห็นฉันนิ่งๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะก็คือฉันน่ะเทสตลาดอะไรของฉันไปเรื่อยเลย จะเอามาเล่าให้พวกเธอฟังก็บอกเลยว่า อันนี้ร้านที่เพิ่งปรับ product ใหม่จำได้ไหมอันเนี้ยอันนี้คือ today นะจ๊ะอันนี้คือ today นะจ๊ะ ไม่ได้ส่งงานสัปดาห์นี้ไม่ได้ส่งงานมีแค่100วิวเห็นปะยอด visit มันลดลงเห็นปะแต่ได้มา1ออเดอร์จ้ะ ได้มา1ออเดอร์ของเนี่ยสดๆร้อนๆเนี่ย today โอเค เริ่มจากงานง่ายๆก่อนให้ไปดูงานง่ายของกูคืออะไร Apple Watch ค่ะ เนี่ยนักเรียนเริ่มทำกันไปแล้วบางคนเริ่มมียอดแล้ว ซึ่งว่าบอกเลยว่า ไม่มีอะไรที่จากที่ทำมาอันนี้คือง่ายสุดแล้วมันไม่เหนื่อยที่เราจะไปทำ mock up ไม่เหนื่อยเราจะไปทำ Presentation ค่ะ แล้วก็ Chat GPT ทำได้เลย เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งว่ามันทำยังไง แล้วก็ ใครที่อยากจะไปด้วยกันอยากจะลุยอยากจะเปิดชิ้นแรกสักที อยากจะอย่างน้อยให้มันมีร้านขาย digital product ที่ Etsy กับเขาสักที ตอนนี้คอร์สกำลัง pre-order อยู่นะคะ ราคา 1,890 รีบทักไปก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นนะจ๊ะ เราจะเริ่มลงจริงๆอะคลิปอะป๊อปลงคลิปโบนัสไว้ให้แล้ว เหลือแค่ตัวพาทำ Apple Watch Wallpaper เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรที่ง่ายกว่านี้แล้ว test ให้แล้วว่าทำง่าย 1 วันก็ทำเสร็จแล้ว test ให้แล้วว่าขายได้จริงจากยอดขายเนี่ย จากยอดขายที่ป๊อปทำเรื่องนี้มาประมาณกี่วัน 3 อาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาทำเรื่องนี้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งยอดขาย2เซลล์แรกไปทุกคนลุยได้แล้ว พูดได้แล้วว่ามันขายได้ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคค่ะ ว่าเอ๊ะแล้วทำไมของครูถึงทำได้ป๊อปลงงานยังไงอ่ะแล้ว จังหวะมันมาแบบไหน แล้ว ต้องทำยังไงต่อ ถ้าอยากให้มาแชร์เรื่อง Marketing พิมพ์เลยขอ Marketing เดี๋ยวป๊อปจะมา พาทำแต่ถ้าอยากจะไปลุยเริ่มต้นมี ร้าน digital product กับ product แรกง่ายๆ แบบมั่นใจมั่นใจทำไปพร้อมป๊อปอ่ะ ก็ทักไปค่ะที่ LINE แอดแล้วบอกแอดมินว่า Apple พิมพ์คำว่า Apple เดี๋ยวรายละเอียดมันจะขึ้นมา ตอนนี้ Pre-order อยู่เพราะฉะนั้นรีบไปก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นนะจ๊ะ แต่ถ้าอยากได้เทคนิค Marketing แบบนี้ พิมพ์ว่าขอ Marketing เดี๋ยวมาบอก โอเค เจอกันคลิปหน้าจะพาทำอีกรอบหนึ่งง่ายมาก ไป แล้วไปดูกัน บ๊ายบาย